สวัสดีครับพวกเราคูปซ่ากันนะครับผมดาคิดนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online กันนะครับก็วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรม อ่าเรียกว่าไงดีกิจกรรมโอกาสทองนะครับสี่โอกาสเต็มๆนะ จะไปอ่านชื่อมันทำไมวะเนี่ย นะครับผมมันเป็นตุมันเป็นกิจกรรมนะครับต้อนรับตรุษจีนนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะก็จะเน้นอะไรทองทองนิดนึงนะครับผมก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีสี่กิจกรรมนะครับให้เพื่อนๆได้ทำกันนะก็เราจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกรานะครับแล้วก็ไปจบวันที่สามกุมภานะก็สองอาทิตย์นะครับก็เป็น standard นะครับที่เป็นกิจกรรมนะก็กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมล่ามอนทองนะครับมอนทองก็ไอตัวกอบบินน้อยๆนะฮะที่อ่ามันจะ drop สมุดนะครับซึ่ง ของรางวัลใหญ่นะครับก็จะเป็นม้วนธาตุบอสนะครับแล้วก็เจ้าสมุดคุณดุลนะครับที่มัน drop ปีกนะครับปีกปีศาจนะครับยี่สิบแปดวันนะครับผมส่วนกิจกรรมที่สองนะครับก็จะเป็นการเพิ่มโบนัส อี เอ็กซ์ พี นะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลดเลือดนะครับ monster เนี่ยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอตัวเนี้ยมันจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันนะครับจนไปถึงเที่ยงคืนนะครับก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีทุกวันโอเคเอ้ยผมแม่งข้ามว่ะ <laughs> จริงๆมันจะต้องอันนี้เป็นอันที่สองเนาะอันนี้อันที่สามเอ้ยอันนี้อันที่สอง เอออันนี้อันที่สาม <laughs> ช่างมันนะครับ <laughs> ผมสลับโอเคส่วนอันที่สองนะครับก็เป็นการลงดันกิจกรรมนะครับแล้วก็เปิดกล่องต่างๆเนี่ยไอแต้มรูทนะครับมันจะมี การเพิ่มนะครับ การได้แต้มมานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ อ่าไม่ใช่สองเท่านะครับอ่ามันเคยมีสองมีเคยมีสองเท่านะครับแต่อันนี้เป็นแค่ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็สมมุติเราเปิดได้ห้าร้อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะตัวกล่องเกเตอร์กล่องแดงนะครับได้ห้าร้อยเราก็จะได้อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอ่า บวกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการ สิทธิ์ในการได้ตัว Go Channel ฟรีนะครับก็อันนี้ จะสามารถรับได้ทุกวันนะครับ ก็มันสามารถเขาเรียกว่าไง อ่ากดรับใน Item Shop นะครับแล้วก็ยี่สิบชั่วโมงเนี่ยรับได้ครั้งหนึ่งนะครับก็มันมี หลายระดับนะมีระดับตั้งแต่สี่ชั่วโมงนะครับไปจนถึงสิบสี่วันนะเรามาดู detail กันนะครับก็อันนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับยังไม่ทราบเจ้ากิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมามาอยู่เรื่อยๆนะครับก็ไอตัวกอบบินเนี่ยนะครับมันจะเกิดตาม map นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยมีการกำหนด map ค่อนข้างที่จะเอ่อค่อนข้างที่จะโหดนะ <laughs> ที่จะโหดเลยก็เป็นควรที่จะเป็นผู้เล่นระดับกลางและนะครับไประดับสูงนะครับก็ map ที่เกิดนะครับก็จะเกิดที่คานทูรูรูนนะครับก็อันนี้เกิด เขาเรียกว่าอะไรตายแล้วมันจะเกิดใหม่นะแต่ว่ามันจะต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งอ่ะไม่แป๊บ มันแล้วแต่มันอ่ะแล้วมันก็จะสุ่มเกิดนะครับผมอ่าแล้วก็ map อะไรอีกนะครับจากที่ผมดูนะ map อาชารอนเนี่ยมันมันเกิดทุก map เลยนะอ่าก็จะมีอ่า อัลคามานะครับยูบายนะครับนาแล้วก็ฟีเลียนะครับก็เกิดหมดเลยนะครับแล้วก็ นิกเซกเล็กนะครับหรือว่าไอ map หิมะเราก็เกิดเหมือนกันนะแต่ มันแปลกนิดนึงผมพอดีว่าวิ่งวิ่งเล่นอยู่แถว Deep สองผมเห็นว่า Deep สองมันเกิดนะอ่าแต่ หลังจากที่เห็นมันอยู่ใน Deep สองนะผมลองไปวิ่ง Deep หนึ่งนะครับ Deep สามไม่เจอ <laughs> เออก็เลยแปลกแปลกดีเหมือนกันนะครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆเจอใน map ไหนที่มันไม่ได้บอกหรือไม่ได้ระบุในนี้นะฮะก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับจะได้ให้เพื่อนๆไปล่ากระจายกระจายกันไปนะครับอ่าก็เจ้าหนังสือ อันนี้นะครับอันนี้อ่าขอขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้นะครับไอตัวน้อยเนี่ยนะครับมันจะ drop หนังสือนะครับก็หนังสือมันเนี่ยพอโยนลงมาแล้วนะครับ อ่าโยนลงมาแล้วนะครับเราก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรโยนโยนลงมามันจะเป็น monster เกิดมาใหม่นะครับเป็นระดับไปถ้าเราฆ่ามันตายนะครับมีโอกาส drop ในระดับต่อไปพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับสูงสุดเป็นตัวคุณดุลนะครับอ่า สูงสุดเป็นตัวคุณดุลแต่ของ rare เนี่ยมันจะเริ่มได้ตั้งแต่ไอตัวนี้นะครับ Golden Helmet นะครับก็ตัวนี้เนี่ยมันจะ drop อ่าสมุดบอสนะครับแล้วก็สมุดบอสนั่นแหละไม่มีปีก <laughs> เออแต่จริงๆมันมีปีกนะไอตัวรองเนี่ยสงสัยเขาเอาออกเว้ยเออ เออมันไม่มีปีกนะครับจะมีปีกก็คือเป็นคุณดุลเท่านั้นนะฮะ เออแต่ผมจำได้ว่าผมเคยได้จากไอตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะหรือว่าสับสนก็ไม่รู้นะครับอ่าแต่สิ่งที่มันจะได้มากกว่านั้นนะครับก็มีเม็ดธาตุนะครับแต่เม็ดธาตุ rank หนึ่งนะ ไม่ใช่ rank หนึ่ง rank ที่มันไม่มีตัวเลขอ่ะ <laughs> เรียก rank หนึ่งเหรอใช่ป่ะอ่าก็จะ drop ตั้งแต่อ่าบวกศูนย์ถึงบวกเจ็ดนะครับก็เคยได้กันบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มโอกาสการได้การได้เม็ดธาตุมาแบบง่ายๆเราไม่ต้องไปนั่งเก็บนะครับก็กิจกรรมนี้ทำให้คนมีเม็ดธาตุใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นที่ที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับการที่ไปหาไอ้สมุดตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ตีบอสเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปิดมาถึงคุณดุลเนี่ยนะครับแต่ว่าได้เม็ดธาตุมันก็ยังสามารถนำเม็ดธาตุเนี่ยไปขายให้ผู้เล่นอื่นๆได้นะครับแต่ไอ้ที่มันจะขายไม่ได้ระหว่างทางเนี่ยก็คือไอ้พวกสมุดธรรมดานะครับอ่าแต่ว่าถ้าในอ่าที่มันเป็นสมุดบอสเนี่ยก็ยังพอมีราคาก็ยังใส่กันได้อยู่แต่มันราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมอ่าส่วนปีก ยี่สิบแปด วันนะครับ มันเทรดไม่ได้นะ ดังนั้นใครที่กำลังตีถึงขั้นไอตัว Golden Hellman เนี่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นคุณดุลนะครับ ก็แนะนำว่าให้เตรียม ไอ ดี อื่นนะครับ หรือว่าให้เตรียมเพื่อนๆนะครับ ว่าสมมุติเราตีมันตายแล้วปีกมันหล่นอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ปีกเนี่ยสถานะมันจะเป็นของยอดเยี่ยมนะครับ ถ้าใครตั้งบอทเก็บของยอดเยี่ยมระวังมันเก็บปีกไปหมดคนเดียวนะ เพราะว่ามันเทรดไม่ได้นะครับ ดังนั้นเตรียมตัวกันดีๆนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ อันที่สองนะครับ ก็เป็นกิจกรรม อ่า เพิ่มรูทนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับว่ามันจะเพิ่มแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็อะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นกล่อง อ่า Mastery Box นะครับ ที่เป็นระดับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ระดับ อ่า Minor นะครับ ระดับ Standard แล้วก็เป็นระดับ Greater เนี่ยนะครับ มันจะได้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าดันกระจกได้ไหมนะครับ เพื่อนๆคนไหนทราบบอกหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองดู <laughs> ว่าดันกระจกมันบวกไหม แต่ส่วนใหญ่ดันกระจกมันไม่ยอมให้ให้แต้มรูทนี่ดิ เออ <laughs> นะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ไอ้บอส อ่า ดันจดหมายประจำวัน อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าไอ้แต้มนี้มานะครับ แต่ตอนนี้แต้มรูทมันราคาถูกๆนะครับ ก็อย่างน้อยๆมันก็บวกนะ เออ นะ แล้วก็นะครับ อ่า การได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ กิจกรรมที่สามได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ลดเลือดนะครับ แต่ผมดูเนี่ยเหมือนเวลามันเพี้ยนๆนะ อ่า มันบอกว่าอันนี้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มนะครับ เวลาไทย อ๋อ ข้างบนมันบอกเวลา เวลาเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ อ่า เวลามันอาจจะไม่ตรงนะเพื่อนๆ ผมขึ้นไปให้ดูข้างบนนิดหนึ่งนะครับ อ่า ข้างบนเนี่ยมันบอกเที่ยงถึงเที่ยงคืนนะครับ แต่จริงๆในเวลาไทยเนี่ยมันจะนับถอยหลังไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มนะครับผม อ่า อันนี้เวลามันเพี้ยนนะครับ นิดนึง นิดนึงเนาะ โอเค ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ได้รับ Go Channel ฟรีนะครับ ก็ อ่า มีตั้งแต่ระดับที่เป็น สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน แม่งไม่ใจเลย อันนี้บอกตรงๆนะครับ <laughs> ถ้า ถ้ามันจะตัดเหลือ อ่า เอาแบบ แย่ที่สุดเป็น แปด ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน อันนี้มันจะค่อย ค่อนข้างเข้า เข้าท่าหน่อยนะ <laughs> เออ ไม่ค่อยใจเท่าไหร่นะครับผม ก็ อ่า แต่ก็ยังดีที่มันแจกนะครับ จากที่ผมไปรับมาเนี่ย ผมก็ได้ สี่ ชั่วโมงนะ อ่า อันนี้กด X นะครับ ในเกมนะครับ แล้วก็ อ่า รับได้เลยนะครับ ก็มันจะรับได้ทุก ยี่สิบ ชั่วโมงไปกดครั้งหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆ ก็จำเวลาคร่าวๆที่เรากดวันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ อ่า ลบไปอีก ยี่สิบ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ แล้วก็มากดใหม่ได้อีกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้ฟรีนะครับ ต่อมานะครับ ยังมีอีกนะครับ นี่คือวันตรุษจีน อันนี้ถือว่าไฮไลท์ไหมก็ถือว่าไฮไลท์ของสายเปย์นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าตู้กาชาตู้นี้มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ มันใช้ ห้าสิบ คอยนะครับ แล้วก็ อ่าการันตีเท่าไหร่วะหกสิบครั้งนะครับก็จะได้การันตีนะรวมๆแล้วก็ตก สามพัน บาทนะครับก็จะได้หนึ่งการันตีของการันตีนี่ถือว่ามาตรฐานมากๆนะครับก็ได้อะไรนะครับได้ปีก ปีก ซี สี่ นะครับมีปีก ซี สาม บวกสิบสาม ด้วยนะครับ ซี สี่ ก็บวกสิบสามนะอ่าแต่ไม่มี option นะครับหรือว่าสุ่มวะนะครับแล้วก็มี Mastery นะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะได้แต้ม สองแสน คูณสิบนะเอออันนี้ยังอยู่ในการันตีนะแล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าเซต อ่าเขาเรียกว่าเซตเสียวนะครับเซตตีปีกคลาสสี่นะครับก็มีอยู่ในเซตนี้ด้วยนะครับมีกันแตกนะครับตั้งแต่สาม ห้า สิบ ยี่สิบถือว่าแจกโอเคเลยนะเอออันนี้นะครับแล้วก็อ่าอ่ากุญแจพรีเมียมนะครับก็เอาไว้เปิดแล้วก็ได้ไอเทมอีกทีหนึ่งเป็นกาชาสองต่อเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ให้ตั้งแต่สาม ห้า แล้วก็สิบ ดอกนะครับอ่าอันนี้ระหว่างทางเป็นยังไงบ้างตู้นี้นะครับระหว่างทางนี้ก็ถือว่าทั่วไปนะครับมีเซตเสียวปีก ซี สาม นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับมีการแตกแบบหนึ่งอันนะครับแล้วก็สาม ห้า สิบ ยี่สิบอ่าการแตกธาตุนะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเปอร์เซ็นต์การตีบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีกาชาของมังกรนะครับ กล่องสุ่มมังกรอะไรอย่างนี้ดีกว่า มีกล่องสุ่มต่างหูนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับแล้ว Mastery Box นะครับแม่งก็ยังมีอีกนะซึ่งโอ้โห คือแต้มมันเยอะมากนะครับแจกแบบกระหน่ำมากนะครับรอบนี้นะแล้วก็ม่วงนะครับอันนี้อัดฉีดแบบ สองพัน เม็ดนี่ถือว่าโหดมากนะครั้งแรกหรือเปล่าไม่มั่นใจเออแต่เพิ่งจะเคยเห็นอ่ารอบที่แล้วเห็นมีพันนี้ปกติแล้วนะครับห้าร้อยพันหนึ่งปกติตอนนี้มี สองพัน มาแล้วนะอ่าไม่รู้ สองพัน จะแตกเมื่อไหร่นะฮะช่องเก็บของนี้เอ่อเก็บลำบากกันเลยทีเดียวนะฮะใครได้ห้าใครได้ สองพัน เนี่ยนะฮะแล้วก็มีอ่า มีมีมีภูนะครับภู ห้าร้อยเมตรนะครับมีออฟห้าร้อยเมตรนะมีอ่าอัปเกรดธาตุนะครับแล้วก็ตีบวกต่างหูนะครับก็อันนี้มาตรฐานนะเอออัปเกรดธาตุเนี่ยก็เป็นแพ็คห้าสิบเมตรนะครับเออต่างหูสิบเมตรนะครับแล้วก็อ่า Best of Light แบบเกเตอร์นะครับก็คูณสองร้อยนั่นแหละนะครับได้ห้าอันอันนี้ตามมาตรฐานเลยนะแต่อยากจะให้มันเพิ่มนะกลายเป็นสิบอันสักทีหนึ่งนะครับก็ตู้นี้นะครับการันตี สามพัน นะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเปิดในช่วงนี้ถือว่าเฮ้ยรอบนี้เพพาร์คแม่งแจกว่ะเออแต่อย่าเพิ่งปิดหนีกันไปก่อนที่มันอยู่กันสองปีก่อนนะเว้ย <laughs> โอเคโอเคนะฮะก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดในช่วงของวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับจนถึงวันที่สองกุมภานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเราเข้าไปดูในเกมกันหน่อยละกันคิดถึงบรรยากาศในเกมนะอ่า ผมอยู่ Div สองนะ คือผมจะบอกว่า อ่า ไอตัว Channel Go เนี่ยนะครับ ที่เรารับทุกวันนะครับ มันอยู่ในช่องนี้นะ อ่า ช่อง Daily นะครับ แล้วก็ อ่า รับทุกวันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว อ่า Channel Go ที่มันเป็นคูปองสุ่มนะครับ อ่า ไม่ใช่คูปองแคปซูลนะครับ สุ่มนะครับ ก็รายละเอียดเราคุยกันไปแล้วนะฮะ ยี่สิบ ชั่วโมงกดครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้ สี่ ชั่วโมง เวนมากเลยอันนี้ <laughs> นะครับ ส่วนนะครับ ไอตัวก้องแก๊งนะครับ ที่ ที่ ที่เราเจอกัน ไอ้ผมเคยเจอใน Div สองนะ เดี๋ยวเราลองมาวิ่งดูกันดีกว่า ว่ามันยังจะเกิดอยู่ไหมนะ เมื่อกี้ผม ผมฟาดมันไปตาย สี่ห้า ตัวนะครับ ได้หนังสือมาสองเล่มนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูอีกรอบหนึ่งมันเกิดหรือเปล่านะ โอเค ก็ใครมาล่านะ ผมแนะนำทริคนิดนึงว่าเปิดลำโพงหน่อยนะ มันจะได้ยินเสียงมันร้องออกแอกออกแอกออกแอกนะฮะ แล้วก็ถ้ามันได้ยินเสียงออกแอกออกแอกเนี่ย แปลว่ามันอยู่ใกล้เราแล้ว <laughs> นะครับ เราก็หามันให้เจอนะครับ ไม่ใช่เสียงหนูนะ อ่า มันจะเสียงออกออกแอกออกแอก คือผม คือผมหารอบหนึ่งมันเจอแบบแทบ แทบทั้ง map เลยนะ หมายถึงว่ามันกระจายไปอยู่ตาม map นะครับ แต่ว่า อ่า พอตีมันตายไปแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเดี๋ยวสักพักมันจะเกิดนะ อ่า แต่ แต่จากที่ผมตีมันตายนะ แม่งไม่เกิดอีกเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามัน bug map หรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราลอง ลองวิ่งดูกันก่อน เผื่อเจอ เผื่อเจอ ผม ผมเชื่อว่าผมไม่ได้หลอนไปนะ เพราะว่ามัน มัน drop หนังสือมาเว้ย เออ อยู่ไหนนะ ตะกี้นี้ไปวิ่งแถวธาตุไฟนะฮะ แล้วก็ธาตุน้ำก็เจอนะครับ แต่เดี๋ยวเราตรงนี้น่าจะเป็นแถวธาตุลมนะ แต่ไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวผมลองย้าย channel นะครับ อ่า ว่าจะเจอไหม หรือว่ามันบั๊กวะ เออ มัน มัน มันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันบั๊กนะครับ แล้วก็เกิดแค่ครั้งเดียว ตายแล้วไม่เกิดอีกเลย ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆ ผมลอง ผมไม่ได้ลองวิ่งหรอก ผมแค่ แค่จะวิ่งไปบอทอ่ะ <laughs> ไปบอททิ้งเอาไว้นะครับ ผมลองเปลี่ยน channel ดูนะ เออ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ถ้าไม่เจอก็ช่างมันแล้วนะครับ วิ่งมาสุดแมปมันควรจะเจอสักตัวหนึ่งนะครับ อ่า เปลี่ยน channel นะครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งนะครับ ไอ้ทางที่มันโล่งๆกว้างๆดูนะ ว่าจะเจอไหม ปกติถ้าถามว่ามันนานไหมกว่าจะเกิดก็ผมรู้สึกว่ามันจะสักครึ่งชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆ ก็คือถ้าถ้าคิดว่าเรากวาดล้างมันหมดในในแมปนั้นๆแล้วนะ เราก็เปลี่ยน channel ได้เลยนะครับ อ่า แต่ผมฆ่ามันไปสักระยะหนึ่งแล้ว อาจจะเกินชั่วโมงแล้วแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่มันก็ยังไม่เกิดนะ เออ หรือว่ามันจะไม่เจอแล้ววะ มันบั๊กแน่ๆเลยอะ แต่ผมเจอหลายตัวอยู่นะ ประมาณ ห้าถึงหก ตัวได้ แต่มันได้หนังสือแค่สองเล่มนะครับ อัตรา drop มันไม่ได้เยอะมาก เฮ้ยไม่เจอว่ะ <laughs> สงสัยจะหลอน ไม่เจอจริงๆ เดี๋ยวนะ เออ ไม่เกมบั๊กผมก็บั๊กนั่นแหละ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราไปอาชารอนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง test test ดูนะครับว่าแบบไหนมันค่อนข้าง popular นะ แต่ว่าส่วนตัวนะ เวลาที่ผมหาเนี่ย เออยูรักมันไม่เกิดนี่หว่าวะเออในในในข้อมูลยูรัก เกิดปะวะยูรักไม่มีนะครับ แต่ว่าไอที่มีเนี่ยก็มีนานะครับยูบายนะครับยูบายอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็มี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 อัลคาม่านะครับอัลคาม่าก็เกิดนะ แต่ผมไม่จำไม่ได้ว่ายูรักมันเกิดปะวะ เออไม่เป็นไร แต่ว่าเราไปตรงไหนกันดี ไปยูบายกันแล้วกันนะครับยูบายจะเป็น map สามร้อยนะครับสามร้อยมาได้แล้ว ก็คืออาชารอนมันสามร้อยมาได้นั่นแหละนะครับ ก็ฝั่งนี้นี่ไงเจอเลยนะครับ โอเคแทงก่อนนะ คือยูบายเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ผมชอบมาหา ถ้ามันมีกิจกรรมตัวทองนะยูบายนี้มักจะมักจะเจอง่ายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแคบ มันคือมันมันค่อนข้างจะแคบที่สุดแล้วในแมปธาตุนะครับ อ่า จะเจอกี่ตัววะเนี่ย ยังยังไม่ค่อยเห็นใครล่านะ แต่ว่ากิจกรรมล่าสุดที่เป็นกระต่ายนะครับ ของของรอบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมเห็นคนล่าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า อย่า คือคือจะบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่มีคนมาหาของกิจกรรมแล้วนะ มันยังมีคนเล่นกิจกรรมกันอยู่นะ เออ ยังมีคนมาล่ากระตรงกระต่ายนะ วิ่งสวนกับผมอยู่ เห็นเห็นเห็นสองสามคนเลยในช่วงที่ผมหานะฮะ ก็ถือว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้ล้างนะ คนไม่ได้บอทอย่างเดียวนะครับ อยู่ข้างบนตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมเข้ามาดูข้างล่างก่อน นะ เมื่อกี้มันมีเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆฟัง อ่า อ่าได้ยินไหมฮะแอ๊บแอ๊บ นี่เสียงของมัน <laughs> อันนี้ที่ที่ผมนะ เออ แต่ใครจะไม่ต้องเปิดลำโพงอะไรอย่างงี้ก็ได้ เออ อ่า ลองใช้สายตาดู แต่บางทีผมแบบ วิ่งแบบเม่อเม่อนะ เม่อเม่อแต่เปิดลำโพงเอาไว้นะครับ ได้ยินเสียงก็ เออ เฮ้ย เฮ้ย เจอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า น่าจะหมดแล้ว มีแค่สองตัวแล้ววะเนี่ย อ่า แบบหนึ่งมัน มัน มัน มันเจอไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าหนึ่งก็คืออาจจะเจอคนอื่นล่าไปแล้วนะฮะ อ่า ก็เป็นไปได้ โอเค เรามาตีเท่าที่มีให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนิดนึงนะครับ อ่า ผมไปไหนดี ไป เดเวียสนะครับ เดเวียสสาม อันนี้มันจะเป็นจุดที่หลายๆคนมักจะ เอ่อ มาโยนหนังสือกันนะครับ เอามุมนี้มุมนี้ นะครับ ระวังมอนมันวิ่งเข้าไปในนี้ด้วยนะ วิ่งเข้าไปในบ้านนะครับ เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นบ่อย โอเค โอ้โห ตัวแรกก็เกลือเลยนะ ได้ตังค์ ถือว่าจบเกมครับ ถ้าได้ตังค์ ไม่ได้ไปต่อ เฮ้ย ได้เม็ดธาตุว่ะ กี่เม็ดเนี่ย ได้สองเม็ดนะครับ อ่า ก็เม็ดธาตุนะครับ ก็ถือว่าเอามาตีนะครับ เป็นขั้นอื่นได้นะ อ่า เฮ้ย ได้หนังสือมาเล่มนึง อ่ะ ได้ไปต่อนะครับ ตัวนี้ นะ โอเค ผมเอาไอ้ขั้น ขั้นแรกให้มันจบๆก่อน ดูซิจะได้ไปต่อไหม โอ้โห จบเกม <laughs> นะครับ ได้ธาตุน้ำมา ธาตุลมมา ธาตุไฟนะครับ ไปต่อนะ อ่า ตัวนี้เป็นทันคาร์ลอสนะครับ เอ้ย เงียบ <laughs> โอเค ได้นะครับ เม็ดธาตุมืดนะครับ ธาตุมืด บวกสามนะ ก็ ก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ถือว่าตอบยากไหมก็ประมาณนี้แหละครับ เออ เรทมันก็ดูยากๆหน่อยนะครับ ใครที่กะว่าจะเอาปีกตีคุณดุลให้ได้เนี่ย ก็ผมแนะนำว่าเก็บไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็มาโยนมันทีเดียวนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมใหม่ของ Mu Playpark นะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ก็ใครได้อะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม ก็วิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็เราจะพยายามนะครับทำคลิปให้ถี่ขึ้นนะ ช่วงนี้เรากลับมาแล้วพอดีว่าที่หายหายไปงานมันยุ่งมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้คิดว่า จัดการชีวิตได้ค่อนข้างลงตัวแล้วนะฮะเราก็จะมาลุยนะครับในการทำทำทำเกมมิวต่อนะครับแล้วยังไม่หายไปไหนนะครับอ่าโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีบ๊ายบาย